สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยถึงข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องอาคาเนะบานาชินะครับ เป็นข่าวสารข้อมูลแล้วกัน เกี่ยวกับอนิเมะนะครับ เพราะว่าเอาจริงมันมีมานานแล้วล่ะข้อมูลอะแต่ว่าผมเพิ่งทำช่องผมก็เลยอยากมาแบบว่าคุยกันอีกรอบทำคลิปแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกรอบนะครับ โอเคก็แน่นอนอาคาเนะบานาชิก็ได้ประกาศอนิเมะมานานแล้วล่ะสักพักละ ปีที่ฉายก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบหก นะครับ แต่ซีซั่นไหนยังไม่รู้ ส่วนสตูดิโอที่ได้ไปเนี่ยเป็นสตูดิโอเซ็กนะครับ หรืออ่านยังไง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเซ็กอะ C E X C S อะไรอย่างงี้นะ ก็เรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นตัวยังไงบ้างนะครับ อ่ะซึ่งเรื่องดังๆเนี่ย เอาตรงๆเรื่องดังๆมันก็แทบไม่มีนะ ที่เรารู้จักแบบแบบเรื่อง meta อะไรเงี้ยมันก็ไม่มีนะ คือดังสุดจะเป็นเรื่องนี้เหรอครับ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ดังอะไรมากอะถึงมันจะ member อาจจะคนดูเยอะแต่มันมันไม่ได้ถือว่าดังอะไรมากครับ หรือว่ามันไม่ meta อะไรมาก ก็ถือว่าเอาตรงๆเป็นสตูดิโอที่ยังไม่มีแบบเรื่องดังมากอะไรขนาดนั้นนะ ส่วนด้านคุณภาพเอาตรงๆผมก็ไม่เคยดูนะ เรื่องของสตูดิโอเนี่ย แต่จากที่ผมดู trailer มาเนี่ย ก็พบว่ามันก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจอยู่ โอเค ยังไม่การันตีแหละว่าจะดีหรือจะแย่ เพราะว่ามันมันสั้นมาก มันเป็น trailer เป็น trailer หนึ่งนาทีนะครับ มันสั้นมากจริงๆ ส่วนจะคาดหวังได้ไหมเนี่ย เอาตรงผมก็ไม่ยังไม่อยากคาดหวังมากซึเพราะว่า อย่างที่บอกมัน trailer มันยังเห็นอะไรไม่เยอะนะครับหนึ่งหนึ่งนาทีเนี่ย แล้วก็เป็นสตูดิโอที่ว่ากันตามตรงมันก็ไม่ได้ top อะไรนะ คืออันแน่นอนผมก็อยากให้สตูดิโอแบบดังๆเขาได้ถืออะแต่ก็เข้าใจมันไม่ได้นะ คือยุคนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้แบบการที่มังงะคุณจะดัง ไม่ได้แบบแปลว่าคุณจะการันตีได้สตูดิโอระดับเทพหรือระดับ top เลย ก็ถือว่าเห็นมาหลายเรื่องละ แต่ว่าซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแหละครับ มันไม่ได้ไปดั่งใจเราทุกอย่างหรอก ก็ต้องดูกันว่าสตูดิโอแกจะทำได้ดีแค่ไหน ก็ถือว่าเอาอีกมุมนึงก็ถ้าทำได้ดีก็เกิดได้นะผมว่า พอคุณถือเรื่องระดับนี้เนี่ย อย่างที่บอกมันเป็นมังงะแห่งยุคได้อยู่อะสำหรับผมอะนะ ผมก็อยากให้มันทำออกมาดีนั่นแหละครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากเอาใจช่วยนั่นแหละ เพราะอย่างที่บอกมัน มันมันทำมันรับทำไปแล้วอะอืม มันรับทำไปแล้วทำไงได้ เราก็ได้แต่ภาวนาให้มันดีนะครับ ก็อยากให้มันดี ถ้าดีมังงะมันจะได้ดังไปด้วยไงนะครับ โอเค เราจะมาดูทั้งนักแสดงแล้วก็ดูทั้งภาพ key visual นะ แบบ character design อะไรเงี้ยว่ามันออกแบบมาเป็นยังไงในรูปแบบของอนิเมะนะครับ เรามาดูที่ตัวของภาพกันดีกว่า key visual อันนี้เป็นโปสเตอร์นะครับ เป็นโปสเตอร์ซึ่งก็สวยดีแต่ว่ามัน มันก็นะมันมันก็ต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้วอะ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะครับ มันแค่โปสเตอร์อะส่วน มาที่คนแรกครับเป็นอาคาเนะนางเอกของเราตัวเอกเพียงหนึ่งเดียวก็ว่าได้แหละ แปลว่าเป็นตัวละครนำหลักเพียงหนึ่งเดียวซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยวาดออกมาได้ตรงตามต้นฉบับนะ ใช่ครับสวยมากตามต้นฉบับหงหุ่นอะไรคือ เป๊ะตามต้นฉบับเลยครับ หุ่นตามต้นฉบับเลยคือ ใช่คือ ดูขาแขน หน้าอะไรคือแบบ ใช่ครับสัดส่วนอะไรอย่างเงี้ย คือมีความว่าตรงๆมีความขาแบบ ขาใหญ่นิดนึงแหละเป็นสไตล์ของนาง ก็ถือว่า ตรงตามต้นฉบับนะส่วนชุดการแสดงราคุโกะก็ ก็ดีครับ ก็ตรงตามต้นฉบับเช่นกันนะแต่อย่างที่ผมบอกต้องเกริ่นก่อนว่าไอ้ visual อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันไม่ยากอยู่แล้วนะผมว่า มันเป็นด่านแรกที่ หลายๆสตูดิโอมันก็ทำได้นั่นแหละ แค่ key visual อ่ะมันมันต้องทำได้อยู่แล้วคือมันยังพิสูจน์อะไรได้ไม่เยอะนะ ต้องไปดูในเรื่องเต็มๆเลยดีกว่าส่วนคนพากย์เนี่ย คนพากย์เนี่ยก็จะเป็น นากาเสะอันนะนะครับ ซึ่งว่าตรงๆผมไม่รู้จักนะคนนี้ ดังสุดก็จะเป็นโคฟุเนะอุชิโอะเป็นนางเอกจากเรื่อง Summer Time Render นะ คือก็ไม่แปลกที่ผมไม่รู้จักเพราะว่า นางเป็นคนที่แบบเด็กมากจริง สองศูนย์ศูนย์ห้า คืออายุ ยี่สิบ ยี่สิบ เองอะครับซึ่งก็ได้รับงานใหญ่อีกงานหนึ่งก็คือภาคอาคาเนะนั่นเอง ซึ่ง ผมว่ามันก็น่าสนใจเนียวดีนะแบบว่าปั้นนักพากย์มือใหม่ไปเลยแล้ว อย่างที่บอกมันเป็นการเล่นราคุโกะอะครับคือ คือนักพากย์มันมีส่วนสำคัญมากๆอะคืออย่างที่บอกมันต้องแสดงต้องทำเสียงอะไรอย่างนี้ คือถือว่าเป็นบทพิสูจน์ที่แบบสำคัญมากๆสำหรับนักพากย์คนนี้แต่เชื่อว่าทำได้แหละ อายุน้อยด้วยคือเรียนรู้ได้อีกเยอะครับ ถือว่าอายุพอๆตัวละครในเรื่องถือว่าไต่แบบไต่ไปตามตัวละครในเรื่องได้ดีอยู่ถือว่าน่าสนใจนะแบบว่าเอานักพากย์มือใหม่มาพากย์เลย แต่ก็ไม่ได้มือใหม่มากหรอกครับคือนางก็พากย์มาประมาณนึงแล้วล่ะแต่ว่า ถือว่าเป็นนักพากย์ที่ยังเด็กอยู่แล้วกัน แต่น่าสนใจเพราะว่าการพากย์เรื่องนี้มันงานงานเหนื่อยแน่นอน ใช่งานเหนื่อยแน่นอน เราไปดูคนต่อไปเดี๋ยวครับเป็น เป็นโครากิฮิคารุ หรือคาราชิก่อนเนี่ยฮิคารุก่อนก็ได้ครับ ก็เป็นเขาเปิดเผยมาแค่สามตัวละครนะ ซึ่งก็โอเคเรามาดูเต็มๆกันเลย คีวิชวลแต่เหมือนเดิมผมก็ไม่รู้จะชมอะไรเยอะคือมันก็แน่นอนครับก็สวยดีสวยดี ผมไปไวๆดีกว่าอย่างที่บอกมันก็นะครับ ตรงตามต้นฉบับแหละถือว่าวาดได้ดีครับแล้วก็ เป็น เป็นชุดการเล่นราคุโกะนะครับ ใช่ครับ ตรงฉบับดีนั่นแหละ น่ารักตามสไตล์นางละ แต่ที่เฟี้ยวเนี่ยครับคือ คนพากย์ดีกว่าที่ผมว่า cast มาได้แบบ ผมว่าลงตัวสุดๆอะคนเนี้ย เพราะอย่างที่บอกคือได้ระดับดังระดับทาคาฮาชิริเอะมา คือลงตัวสุดๆเพราะว่าในเรื่องอย่างที่เรารู้ๆกันใช่ไหมว่านางก็ ฮิคารุนางเองก็เป็นคนที่เป็นนักพากย์ดังเหมือนกันนะดังระดับดาราเลยด้วยซ้ำคือจะเห็นหลายๆฉากเลยที่ว่ามีแฟนๆอะไรมาเยอะแยะเหมือนกัน ซึ่งก็ตรงกับชีวิตจริงเลยที่ทากาฮาชิริเอะก็ดังระดับดารานั่นแหละไม่ใช่แค่นักพากย์ธรรมดาแต่ว่า นางแบบว่าระดับดาราเลยนั่นแหละครับ ส่วนตัวละครดังๆก็อย่างที่บอกไม่ต้องพูดเยอะแหละ คนนี้แกอะ เมกุมินเอมิเลีย โฮชิโนะไออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับผม ถือว่าเป็นหนึ่งในนักพากย์ที่ดังที่สุด ตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะ ถือว่า cast มาได้ดีสุดๆอ่ะ ก็ดีครับดีดีมากๆทาคาชิริเอะโคตรเหมาะ ใช้คำนี้เลยดีกว่า โอเค คนต่อไปนะครับ เนริมายะคาราชิ ก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่ง แต่ในนี้เขียน supporting แต่เข้าใจได้นะคือ เอาตรงๆตัวละครหลักจริงๆ มันก็แค่ อาคาเนะที่แบบบทมันโดดจริงๆอ่ะ มันไม่มีพระเอกนางเอกอะไรอยู่แล้วไง มันแบบว่ามันแบบเออนำแค่ตัวเดียวอะไรเงี้ย เรื่องเนี้ย ก็เนริมายะคาราชินะครับ พ่อหนุ่มจิ้งจอกของเรา มีโพท่านี้นะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมแหละ เหมือนตามต้นฉบับแหละ แกวาดมาดีอยู่แล้ว อันนี้ยังพิสูจน์อะไรได้ไม่เยอะนะครับ โอเค เรามาดูชุด ชุดก็แน่นอนครับ เหมือนต้นฉบับ ดูดีแหละ ดูดีแหละ เอาแบบได้ค่อนข้างสวยแหละ โอเค เรามาดูนักพากย์ของพี่แกกันดีกว่า พี่คาราชิแก ได้เป็นเอกุจิทาคุยะนะครับ คนนี้ก็ดังเช่นกัน คล้ายๆกับริเอะ นั่นแหละ คือเป็น นักพากย์แนวหน้าของฝ่ายชายเลยก็ว่าได้ คือก็ได้คนดังมาเหมือนกันครับ มาพากย์ ผลงานดังๆของแกเนี่ยก็จะมีฮาจิมังน่าจากยาฮาริ ลอยฟอร์เจอร์นั่นเอง สมัยใหม่หน่อยก็จะเป็น พ่อลอยของเรานะครับ ซึ่งก็พากย์ได้ดีมากๆ แล้วก็จะมีพวกสลามโซเอในสลามหรือว่า กิฟเว่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ ข้ามวงการมานานแล้วล่ะครับสำหรับคนนี้ ฝีมือก็ไม่ต้องพูดถึง ส่วนบทที่แกได้ก็มันอาจจะแบบอาจจะมีความอินดี้นิดนึงสำหรับคาราชินะ ก็ต้องดูว่าแกพากย์เป็นยังไงนะครับ ถือว่าน่าสนใจ แต่ไม่น่าห่วงแหละ เพราะว่า นักพากย์มืออาชีพหมดนะครับ ก็น่าสนใจนะ คือเขาเลือกมาเป็นแบบว่าดาวรุ่งหนึ่งคน แล้วก็ ระดับเทพแล้วอีกสองคนนะครับ ก็ต้องดูกัน ส่วนผู้กำกับเนี่ย เรามาพูดแค่คนเดียวก่อนแล้วกัน เพราะมันถ้าเจาะลึกเกินมันจะลึกเกินนะ ก็จะเป็นตัวหลักเนี่ยครับ ก็จะเป็นวาตานาเบะอายุมุนะ ดังๆก็จะมีอย่างที่บอกครับ มี ใช่ครับ Moving Castle Moving Castle นะครับ ดังๆสุดก็จะมีเรื่องนี้ใช่ไหม Key Animation แล้วก็โคมิซัง Summertime Render อะไรเงี้ย ซึ่งแต่เรื่องก็เอาตรงๆเป็นเรื่องที่ดีเลยนะ แกก็ กำกับเรื่องที่ดีเลยนะหนูอืมเนี่ยอย่างเงี้ย ล่าสุดไหนก็จะเป็นเรื่องนี้ที่ผมว่าก็ดีใช้ได้ครับ เคยกำกับโดราเอมอนด้วย คือได้ตัวเก่า ซึ่งมองไปมองมามันก็เหมาะสมอยู่นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะ เรื่องอาคาเนะเนี่ยมันเป็น วงการราคุโกะ ซึ่งมัน เอาตรงๆเด็กโอกาสที่เด็กรุ่นใหม่จะแบบ เชี่ยวชาญเท่ารุ่นเก่าเนี่ยก็อาจจะมีน้อยนะแบบว่ากันตรงๆมัน เป็นวงการที่มันแบบ ต้องใช้ความเก่านิดนึงอะ่ะ ซึ่งก็ได้ผู้กำกับที่ก็เก่าจริงอะ่ะ คือแกก็ แกคงรู้จักแหละราคุโกะ ถือว่าเหมาะสมแล้วก็น่าสนใจมากครับ โอเค สุดท้ายเรามาดู trailer ดีกว่า ผมก็ดูไปแล้วล่ะ ซึ่งเราภาพรวมโดยภาพรวมนะ คือ ทำออกมาได้ดีใช้ได้เลยนะ แต่อย่างที่บอกมันหนึ่งนาทีแล้วก็ แล้วก็เห็นน้อยมากนะ เอาจริงๆเป็นหนึ่งนาทีที่เห็นน้อยมาก การเคลื่อนไหวอะไรก็ยังยังไม่เยอะนะ คือมันมีแหละการเคลื่อนไหวอย่างเนี้ยอย่างมีมากหน่อยก็จะเป็นฉากของชินตะพ่อของอาคาเนะนะครับ ซึ่งก็มีประมาณหนึ่ง ซึ่งก็ moment ดีนะ แต่อย่างที่บอกถ้าคุณจะทำให้ดีเนี่ย moment มันต้องเยอะนะครับ แบบ ต้องขยันหน่อยอะครับ ว่าง่ายๆ แต่เอาจริงๆมันก็ทุกเรื่องแหละ แต่ว่า นั่นแหละครับ คือต้องพยายามแบบว่า moment ให้เยอะเท่าที่จะเยอะได้ ซึ่งก็เห็นประมาณหนึ่งละ แต่ก็ยังเห็นไม่เยอะมาก มันยังวัดอะไรไม่ได้นะครับ อย่างที่บอก แล้วก็ตัวละครที่เห็นเนี่ยแน่นอนเป็นพ่อนะชินตะ แล้วก็จะมีสองคนนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยมันจะมีอีก แล้วก็เราจะได้เห็นอิเคนกับ เซนโชนะครับ แต่มันสั้นมากนะ คือมันเห็นน้อยมาก แล้วก็อ่ะอาจารย์อิโชตัวตึงของเรา ซึ่งก็ วาดออกมาได้ดีอยู่ แล้วก็ไปกันต่อ โอเค เราจะดูเยอะไม่ได้นะครับ มันลิขสิทธิ์ แล้วก็อ่าแน่นอนตัวเอกเพียงหนึ่งเดียว อาคาเนะจังของเรา นั่นเอง ถือว่าสวยแล้วก็น่าสนใจดี โอเคสำหรับวันนี้ก็มีสั้นๆ คือข่าวสารในอนาคตเนี่ยผม เดี๋ยวจะมาอีกแน่นอน ผมจะมาอัปเดตอีกแน่นอน ซึ่งโอกาสจะมาเนี่ยก็น่าจะเป็น Jump Festa นะช่วงนั้น เป็นประมาณช่วงวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยแหละ ของเดือนธันวาคมนะครับ ก็จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับอนิเมะนะ ก็จะมารอดูกันว่า อัปเดตอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับ มีอะไรติชมแล้วก็ แล้วก็ผมจะนำมาพิจารณาแล้วก็แก้ไขนะครับ สุดท้ายแล้วขอให้มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ